Amazing อาชีพเสริม เส้นลวดสร้างรายได้ 4 หลักจังหวัดปราจีนบุรี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก 150 ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ วันนี้พิเศษมากๆ ปอพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนสยาม สถานที่ที่สร้างความสุขให้กับพวกเราทุกๆ คนมาอย่างยาวนานถึง 40 ปีแล้วนะคะ ที่นี่ก่อตั้งขึ้นโดยคุณชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ แล้วเป็นผู้ที่มีจิตใจอันงดงามค่ะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่มาที่นี่ ให้มีความสุข แล้วเกิดพลังชีวิตอย่างเยี่ยมยอดที่สุดเลยนะคะ บนพื้นที่ 300 ไร่ พร้อมเครื่องเล่นมากมายเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เขาก้าวทันโลกทันสมัย เปลี่ยนชื่อเป็นสยาม Amazing Park ค่ะ วันนี้เราจะไปดูให้ครบทุกจุด แต่อดใจรอกันก่อนนะคะ เพราะเราจะเริ่มที่วิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุกกี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ปุกกี้อยู่ที่หมู่บ้านดงกระทงยามค่ะ
ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ ตื่นแล้วค่ะ หลับสบายมากค่ะเมื่อคืนนี้ คุณแม่คะอันนี้คือหมวกอะไรอะคะ
หมวกสานมาจากลวดตะกร้อตะแกรงอะค่ะ
แม่
สวยแท้เพอ
สวยเทเพอแปลว่าอะไรคะเนี่ย
ก็คือ สวยมากค่ะ
โอ้ยสวยมากเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณแม่คะงั้นเดี๋ยวหนูขอใส่หมวกนี้ไปเที่ยวรอบๆชุมชนเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแม่จะไปรอที่ศูนย์นะคะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ค่ะ
ชุมชนบ้านดงกระทงยามเป็นชุมชนชาวไทยพวนที่อพยพก่อตั้งเมื่อสมัยกรุงธนบุรีตอนปลาย ใกล้กันกับชุมชนมีสถานที่ท่องเที่ยว นั่นก็คือ อนุสาวรีย์ลายพระหัตถ์ศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นลายพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ไม่ไกลกันนักมีโบราณสถานพานหินที่ก่อด้วยศิลาแลง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12-14 เดินเที่ยวชุมชนเสร็จแล้วก็ถึงเวลานัดกับคุณแม่บรรยายพอดิบพอดีเลยค่ะ งั้นเราไปหาคุณแม่บรรยายกันเลยค่ะ คุณแม่คะ
ค่ะ
ที่นัดปุกกี้มาตรงนี้เนี่ยมีความพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับหมวกใบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นตะกร้อตะแกรง
ค่ะ
แล้วเราก็มาต่อยอดให้เป็นหมวก เป็นตะกร้าผ่านพุ่ม เขาก็มาขอซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้แล้ว 7,000 แต่แม่ขายไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม ขายแล้วเดี๋ยวถักไม่ได้อีก
รายได้ประมาณเท่าไหร่คะ ค่ะ
คนหนึ่งน่ะ 3,000 4,000
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า จากเส้นลวดเส้นเล็กๆ แค่นี้นะคะ ได้กลายมาเป็นชิ้นงานเหล่านี้ที่ช่วยส่งเสริม แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และนี่คือบ้านดงกระทงยาม ชุมชนที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ผสมผสานวิถีชีวิตที่เป็นภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ปุ๊กกี้อยากจะขอแนะนำเลยค่ะสำหรับช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากนะคะ จากจังหวัดปราจีนบุรีกลับมาที่นี่เลยค่ะ สยาม Amazing Park ตอนนี้เราลุยเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ว้าว โอ้โหท่านผู้ชมค่ะบอกได้เลยว่าตื่นเต้นจริงๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย โปรโมชั่นที่ว่านี้นะคะ จากเดิมผู้ใหญ่ 900 บาท เหลือแค่ 400 บาท เที่ยวได้ทั้งวัน แล้วก็เล่นเครื่องเล่นได้ทุกอย่างเลยค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ ที่ www.siamamazingpark.com ค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ เราจะมาเจาะลึกความสำเร็จในชีวิตของพวกเขา ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ